ค่ะไปที่นาโต้กันบ้างนะคะ กลุ่มพันธมิตรนาโต้เห็นชอบในวันพุธในการริเริ่มแผนการสนับสนุนทางการทหารแก่ยูเครนในระยะยาวนะคะทว่าในที่ประชุมนาโต้ค่ะกลับมีประเด็นการเสียงแตกในกรอบความช่วยเหลือที่ทางเลขาธิการนาโต้ได้เสนอไปค่ะ โดยเยนสโตเดนเบิร์กเลขาธิการนาโต้เสนอให้จัดทำในรูปแบบงบช่วยเหลือยูเครน 107,000 ล้านดอลลาร์ในกรอบเวลา 5 ปีนะคะ ซึ่งจะเปิดทางให้พันธมิตรทางการทหารชาติตะวันตกนั้น มีบทบาทโดยตรงมากขึ้นในการจัดส่งอาวุธ กระสุนยุทโธปกรณ์ต่างๆให้แก่ยูเครน ในการสู้รบกับการรุกรานของรัสเซียค่ะเจ้าที่การทูตที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ได้เผยกับรอยเตอร์ว่าภายใต้แผนการดังกล่าวนาโต้จะเข้ามาจัดการประสานงานบางส่วน จากแนวร่วม
What is obvious is that we need more bond for Ukraine and we need it for many years.
เฉพาะกิจที่นำโดย สหรัฐ ที่ รู้จักกันใน ชื่อแรมสไตน์นับเป็นท่าทีที่ ออกแบบมาเพื่อป้องกันการตัดงบความช่วยเหลือของสหรัฐ
And the whole idea of now discussing frameworks,
หากโดนัลด์ทรัมป์กลับคืนสู่ทำเนียบขาวค่ะสโตเทนเบิร์กกล่าวเมื่อวันพุธ
institutionalized
ว่าเราจำเป็นต้องเปลี่ยนพลวัตของการสนับสนุน
framework for the support is to ensure more predictability and
และ ว่าเราต้องทำให้แน่ใจว่ามีความช่วยเหลือด้านความ
more
มั่นคงระยะยาวต่อยูเครนที่เชื่อถือได้และ
bond long time
คาดการได้
for the long
ลดความช่วยเหลือระยะสั้น และเพิ่มคำมั่นความช่วยเหลือในกรอบเวลาหลายปีขึ้นมา เลขานาโต้ตั้งเป้าจะให้ 32 ชาติสมาชิกลงมติในเรื่องนี้ในการประชุมสุดยอดนาโต้ในเดือนกรกฎาคมนะคะ ที่ผ่านมานาโต้ยังคงมุ่งเน้นส่งความช่วยเหลือที่ไม่เป็นอาวุธร้ายแรงให้แก่ยูเครนด้วยความกังวลว่าการมีบทบาทโดยตรงในสงครามนี้อาจเป็นการยกระดับความขัดแย้งให้กับรัสเซีย ซึ่งชาติสมาชิกนาโต้จัดหาอาวุธให้แก่ยูเครนมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ในรูปแบบของความร่วมมือทวิภาคีค่ะอย่างไรก็ตามเงื่อนไขของข้อเสนอดังกล่าวยังคงเป็นที่ถกเถียงในเวทีประชุมนะคะ โดยรัฐมนตรีต่างประเทศฮังการีปีเตอร์ซิจาโตระบุว่าฮังการีจะไม่สนับสนุนข้อเสนอของนาโตที่อาจดึงพันธมิตรเข้าสู่สงคราม หรือเปลี่ยนแปลงการป้องกันตนเองเป็นการโจมตี ส่วนรัฐมนตรีต่างประเทศเยอรมนีอันนาเลนาแบร์บอกได้ระบุว่าแผนการดังกล่าวถูกต้องและสำคัญเช่นเดียวกับรัฐมนตรีต่างประเทศลัตเวียคริสจานิสแครินส์ที่ยินดีกับข้อเสนอนี้แต่เพิ่มเติมว่าควรมีการระบุสัดส่วนการสนับสนุนตาม GDP ของประเทศสมาชิก ขณะที่ประเทศสมาชิกชาติอื่นๆต้องการดูข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติม โดยเฉพาะเส้นทางของเงินสนับสนุนยูเครนภายใต้ข้อเสนอนี้ค่ะ ด้านรัฐมนตรีต่างประเทศยูเครนดมิโทร คูเลบาได้ออกมาเรียกร้องให้มีการระดมทุนสนับสนุนใหม่ไม่ใช่การปัดฝุ่นคำมั่นในความช่วยเหลือที่มีอยู่ส่วนรัสเซียระบุว่านาโต้นั้นได้กลับไปในกรอบแนวคิดแบบสงครามเย็นในระหว่างที่นาโต้ก้าวเข้าสู่ปีที่ 75 ในสัปดาห์นี้นะคะ โดยนาโต้ระบุว่ายูเครนไม่สามารถเข้าร่วมนาโต้ได้ในระหว่างที่ทำสงครามกับรัสเซีย แต่ยูเครนนั้นจะกลายเป็นสมาชิกนาโต้ได้สักวันหนึ่งค่ะ